ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ หลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งในวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยเนาะงวดประจำวันจันทร์ที่ 4 สิงหาคม 68 เนาะ งวดวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มา ทุกนอยเลยเนาะ4คู่4นอยนะครับ ก็จะมี นอยเฉพาะกิจเนี่ยมา บนเนาะ59นะครับแล้วก็มานอยพิเศษนอยพิเศษเนี่ยมาล่าง23นะครับ นอยปกตินี่มาบน06นะครับแล้วก็ VIP นะครับมาล่าง02นะครับส่วนตัวเลขที่มีในตารางเนาะ ที่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางนะก็มา1คู่นะครับมาที่นอย VIP มา บน57นะครับ ส่วนหลักร้อยที่ลุงตั่นให้ไปก็ มาหมดเลยเนาะทั้ง2ตัวนะครับ0มาที่ นอยปกตินะครับ ส่วน5ก็มาที่นอย VIP เนาะก็ตรงกับ ตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ด้วยเนาะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีเนาะกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 4 สิงหาคม 68 ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 4 สิงหาคม 68 เนาะผลลัพธ์ที่ได้นะครับแถวที่ 1 ได้ 8 แถวที่ 2 ได้ 3 แถวที่ 3 ได้ 5 เนาะ แถวที่ 4 ก็ได้ 5 เช่นกันนะครับ ต่อไปเนาะก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ1ครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ8 8 แล้วก็ 9 เนาะ ตัวนี้เป็น 7 3 3 แล้วก็ 4 ตัวนี้เป็น 2 5 6ตัวนี้เป็น4 5 6เนาะ เป็น4เหมือนกันนะครับ ก็ได้มาครบทั้ง12ช่องนะครับต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรอง ตันก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่4สิงหาคม68นะครับลุงตันให้เด่น4รอง2นะครับ พี่น้อง FC ชอบ4รูด4ชอบ2รูด2นะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุด2ตัวนะครับชุด2ตัวนะครับลุงตันก็จะเอาผลลัพธ์จับคู่วางเป็นชุด2ตัวให้กับ พี่น้องให้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ ก็จะมี2 4เนาะ2 4 2 5 3 6 4 4 4 5 4 6 6 2 7 2 9 3 9 4นะครับ ก็ได้มา10ชุด10คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบสถิติ30วันที่ผ่านมานะครับโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตันจะเน้นให้หรือว่า วงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ ก็ประมาณ5คู่เนาะ คู่แรกนะครับลุงตันมองไปที่แถวที่2ที่3นะครับ เป็นคู่ ซ้ายเยื้องมาตรงกลางเนาะลักษณะนี้เนาะก็คือ2 5นะครับ ต่อมา เป็นแถวที่2ที่3เหมือนกันนะครับ เป็นคู่ ตรงกลางเนาะเยื้องมา ขวาลักษณะนี้ก็คือ3 6นะครับ แล้วก็ มาแถวที่ 3ที่4เนาะ แถวที่3ที่4นี่เป็นคู่ ซ้ายเนาะไปตรงกลางลักษณะนี้เนาะ ก็คือ4 5นะครับ แล้วก็มาแถวที่3ที่4เนาะเป็นคู่ ซ้ายไปขวาเนาะลักษณะนี้นะครับ4 6นะครับ อีกหนึ่งคู่เนาะเป็นแถวที่1ที่2นะครับ เป็นคู่ ซ้ายนะครับลักษณะนี้เนาะ7 2ก็ได้มาครบทั้ง5คู่นะครับจาก10คู่ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ก็คือตัวที่มามากกว่า1ครั้งเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มา1ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ลุ้น3ตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบ ชุด2ตัวคู่ไหนก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น3ตัวได้นะครับงวดประจำวันที่4 สิงหาคม68เนาะลุงตั่นให้ 2 กับ 4เนาะ เป็นหลักร้อย พี่น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไปให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะลักษณะของ
จาก
ผลลัพธ์ในตารางเนาะตัวที่เหมือนกันเนี่ยจะเป็น แถวที่3ที่4เนาะส่วนแถวที่2นี่ก็ใกล้เคียงเนาะ ก็เลยมีตัวเลขที่สัมพันธ์กันเนี่ยอยู่ในแถวที่2ที่3ที่4เนาะที่จะสามารถจับเป็นคู่เบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมกัน หลายคู่อยู่เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ ว่าจะเทียบสถิติตรงกับ ตำแหน่งที่เราต้องการจะจับหรือไม่เนาะซึ่งหลังจากที่มีการ เทียบสถิติเรียบร้อยแล้วเนาะลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้1คู่เนาะก็คือ 44 นะครับ กรณีที่ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้ก็ มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันนะครับก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ